ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ ค่ะ FC นะคะ แม่ควานก็ได้จัดผลไม้ ค่ะ ให้แม่มะลิกับน้องกฐินนะคะพ่อควานกำลังจัดอยู่นะคะ ค่ะ ใส่กาละมังนะคะ ให้น้อง ค่ะ ก็วันเกิดเลยมานานแม่ควานก็ เพิ่งกลับมาจากบ้านนะคะ พ่อก็ไม่สบาย ค่ะ เพิ่งมาได้จัดผลไม้ให้น้องทั้งสองเชือกนะคะ ค่ะ น้องกฐินก็ไม่สบายนะคะ กฐินก็ไม่สบาย เดี๋ยว พ่อควานจัดเสร็จหรือยัง ค่ะ ก็ให้น้องคนละกะละมังเลยนะคะกะละมังใหญ่ ๆ เลยนะคะ ค่ะ มีกล้วยค่ะ แตงโมนะคะ แล้วก็มีแตง ค่ะ อีกถุงหนึ่งเดี๋ยวไว้ให้น้องตอนเย็นอีกนะคะ ค่ะพ่อควานเนี่ยยกมาให้ยกออนมาลิยอง อาจีแคตุ แกนโป่งเซย ค่ะ เดี๋ยวพ่อควานกำลังจัดให้นะคะ โอ้เต็มกาละมังเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ท่านให้ความเมตตานะคะ ให้ค่ะวันเกิดน้องนะคะ ให้วันเกิดแม่มะลินะคะ ท่านมีคะแนนให้ผลไม้ให้น้องนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าให้มีนะคะ คุณแม่ ค่ะ ก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ค่ะ เป็นร่มโพร่มไทรให้แม่มะลินะคะ กราบขอบพระคุณท่านมาก ๆนะคะ ค่ะพ่อควานยกไปก่อน ยกให้มะลิก่อน ค่ะ อันนี้ก็เป็นของน้องกฐินนะคะ วันนี้หยุดงาน ค่ะ น้องกฐินก็ไม่สบายนะคะ ค่ะ น้องก็ไม่ได้ทำงานมาหลายวันแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็หายแล้วนะคะ ค่ะ ก็พอดีแม่มะลิก็หยุดวันนี้ก็ให้น้องได้กินด้วยกันนะคะ มันก็อวยพรอันแม่หนึ่งนะ มะลิ ค่ะ ป้านานึมอง ค่ะมะลิก็ได้กินแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ โอ้ค่อยๆกินมะลิ
สวัสดีคุณแม่ครับ ปีใหม่แล้วขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ โรคภัยไข้เจ็บจะได้มีนะครับ คุณแม่ ขอให้สุขภาพของท่านจงแข็งแรง
เจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าให้มีนะคะ
อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรแก่แม่มะลินะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณแม่ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะพ่อควานก็อวยพรให้คุณแม่นะคะ เดี๋ยวมากฐินอีกนะคะ
เนื้อมันง่ายสันโย
ค่ะ เดี๋ยวกฐินอีก
ละมือกะละมัง
ค่ะ
คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะกฐินนะ
กฐินค่ะ ค่ะกฐินก็ค่ะโอ้อร่อยมากเลย ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่ค่ะ แม่ขวานก็เคย
เดี๋ยว
ค่ะ พูดกับคุณแม่ว่าเดี๋ยวให้ผลไม้ค่ะ
ต้องลืม
น้องกฐินด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็เคยตกงานด้วยกัน ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่วันนี้ก็ได้จัดผลไม้ค่ะ วันเกิดของแม่มะลินะคะ ค่ะให้ค่ะ